ในช่วงกักตัวนะคะ ในช่วงที่โควิดระบาดหนักอย่างเงี้ยค่ะ ma-yom ก็เก็บขนมปัง โฮลวีตไว้ในช่องฟรีซใส่กล่องไว้แบบนี้ค่ะ ทีนี้พอเราจะออกมากินนะคะ เราก็จะมีวิธีการง่ายๆที่จะทำให้ขนมปังโฮลวีตของเราที่ฟรีซเก็บเอาไว้หลายวันแล้วเนี่ย มันนุ่ม น่ากิน เหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือฟรีซเนาะนี่มันก็จะแข็งแบบนี้เลยเป็นแถว เราแกะออกมานี่นะคะ แข็งนะ ปะ แข็งปึ๊กๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันว่าเรามีวิธีการในการทำยังไงให้มันกลับมานิ่มเหมือนเดิม ง่ายๆเลยค่ะ เราก็เอาน้ำสะอาดนะคะ ใส่ลงไปในแก้วเซรามิกแบบนี้ นะคะ ใส่ไปไม่ต้องเยอะหรอก แล้วเราก็เอา ใส่ลงไปในแก้วเซรามิกแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปในแก้วเซรามิกแบบนี้ แล้วเราเอาขนมปังแข็งๆแบบนี้ค่ะ เห็นไหมแข็งๆนะ วางลงไป บนถ้วยอย่างนี้ค่ะ วางลงไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วเวฟ เสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้วนะ ออกมาเป็นไง นิ่มมาก เห็นปะ นิ่มนุ่มนุ่มนิ่ม แบบนี้เลย นะคะ เทียบดู อันนี้คือยังไม่ได้เวฟเนาะ มันจะแข็งตัว อันนี้เวฟแล้วแบบ นุ่มนิ่มมากนะคะ แล้วความหอมนะ บอกได้เลยว่า หอมเหมือนเดิมเห็นปะดูลักษณะกายภาพ ไม่มีอะไรเสียหายเลย เห็นไหม ความนุ่มเหนียวนุ่มอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนเดิมเป๊ะเลยอะ